ตอนที่ไปอินเดีย กับหลวงปู่เมื่อเดือน มีนาเมษาที่ผ่านมา พอเห็นต้นตาลหลวงปู่ก็บอกว่าถ่ายรูปไว้ แล้วท่านก็บอกว่า รอบๆเจดีย์ แม่ของคงคาเนี่ย ให้เอาต้นตาลมาปลูก ก็ถามท่านว่า ปลูกเยอะไหม ท่านก็บอกว่า ให้ได้สัก สองพัน ต้น ท่านบอกว่าในอนาคตเผื่อ น้ำมันหายาก ก็จะอาศัยน้ำจากต้นตาล ท่านบอก เมื่อวาน เนื่องจากมี โยม ทางสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ท่านส่ง ต้นตาลมาถวาย ได้ยินว่าหลวงปู่ให้ปลูกต้นตาล ท่านก็เลยสั่งเปี้ยตาลต้นตาลมาถวาย สองร้อยกว่าต้น ทีแรกเอาต้นตาลมาปลูก มาปลูกก็ นึกภาพว่าปลูกต้นตาลเนี่ยก็จะปลูกเป็นสวน มันจะดูดูสวยงามเหมือนกับ เหมือนกับที่ ที่อินเดีย เพราะว่า หลวงปู่ท่านให้ปลูกต้นตาล ก็นึกภาพแบบนั้น แต่พอได้ลงมือขุด ปลูกต้นตาล ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ก็ได้เห็นว่า เออ ทำไมหลวงปู่ให้ปลูกต้นตาล ต้นไม้อย่างอื่นเนี่ยหลวงปู่ ท่านไม่ให้ปลูก ท่านบอกว่าปลูกต้นตาล ต้นตาลเจดีย์ รอบๆเจดีย์ เมื่อก่อนฟังก็ไม่เข้าใจ ใจนี่คิดว่าจะหาต้น ต้นดอกไม้ของหอมมาปลูกรอบๆเจดีย์ ส่วนต้นตาลเนี่ยก็จะปลูกเหมือนกัน ก็เพราะหลวงปู่ให้ปลูกก็ก็ปลูกสลับกัน แต่ก็ไม่นึกนึกภาพไม่ออก คือนึก ไม่ถึง นึกไม่ถึงว่า ที่หลวงปู่ให้ปลูกต้นตาลเนี่ย สาเหตุมาจากอะไร ทำไมต้องให้ปลูกต้นตาลตั้ง สองพัน กว่าต้น พอได้ปลูกต้นตาล แล้วก็ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนี่ย ภาพในใจมันก็เลยเกิดขึ้น คือบางที เนื่องจาก หลวงปู่เนี่ยเป็นผู้ที่มีรู้มีญาณ ท่านเห็นเหตุในอนาคต พอท่านพูดเนี่ยเราก็ตามไม่ทัน คำว่าตามไม่ทันก็คือไม่รู้ ไม่มีญาณที่ญาณทัศนะ หรือว่ามีสมาธิ ที่ละเอียดอ่อนที่จะตามหลวงปู่ทัน แต่พอได้ปลูกต้นตาลเมื่อวาน แล้วก็เดินไปดูต้นตาลที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนี่ย ก็เลยได้เห็นภาพ แล้วก็ได้คำตอบ คำตอบว่าทำไมหลวงปู่ให้ปลูกปลูกต้นตาลถึง สองพัน ต้น ปลูกเต็มบริเวณรอบๆเจดีย์ทั้งหมดเลยท่านบอก คำตอบก็คือ ต้นตาล เป็นต้นไม้ที่ ยืนต้น ถึงแม้ต้นตาลจะเป็นต้น ต้นเดียวๆนะมีมีใบข้างบน แต่ต้นตาลมีความเหนียว พายุ ถล่มแรงๆขนาดไหนก็ตามเนี่ย ต้นมะพร้าว ยังยังโค่นล้มนะ แต่ว่าต้นตาลเนี่ยยังคงอยู่ เพราะต้นตาลเขามีความเหนียวมากกว่าต้นมะพร้าว หรือว่าต้นไม้อย่างอื่น